ผัดกะเพราลูกชิ้น ใส่พริกแล้วโขลกพริกแห้ง พอแตกๆ พริกแห้งละเอียดแล้วก็มาตำพริกสด 3-4 เม็ด ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆ ชอบเผ็ดก็ตำน้อยๆ พอมันแตกบุๆ เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมลงไป แตกบุๆ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปสัก 2 กลีบ 3 กลีบ เอาละเอียดหรือไม่ละเอียดก็ได้ แล้วแต่ตามใจชอบ ใส่น้ำลงไป พอน้ำเดือด เราก็เตรียมพริกกระเทียมเมื่อกี้นี้ลงไป หอมแล้ว ก็ใส่ลูกชิ้นลงไป ลูกชิ้นผัด ใส่เครื่องได้เลย น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส ตบท้ายด้วยน้ำล้างครกลงไป สูตรนี้ไม่ใส่ชูรสนะ เอาให้มันร้อนสักพักหนึ่ง ให้มันเดือดก่อน ชิมรสชาติสักหน่อยหนึ่ง ได้ที่ยัง รสชาติเค็มนิดๆ พอดีจ้ะ แล้วเราก็ใส่กะเพราลงไป ชอบกินเยอะก็ใส่เยอะ ชอบน้อยก็ใส่น้อย แต่ที่บ้านชอบกินกะเพรา เป็นยาขับลมดี นี่ก็คน คนให้ผักสลบ แค่นี้ก็ได้กลิ่นกะเพราแล้ว เสร็จแล้วจ้า ผัดกะเพราลูกชิ้น